แม้ผมเลือกเกิดไม่ได้
เหนื่อยไหมลูก
ไม่ต้องห่วงครับ แต่ผมขอเลือกที่จะเป็นคนไม่ยอมแพ้
อย่านอนดึกนะ
โอกาสมาถึงแล้ว
ดูแลตัวเองนะลูก
ไม่ต้องห่วงครับแม่ มีอะไรครับพี่
พรุ่งนี้อย่าหวังว่าจะชนะ
ผมยอมทำทุกอย่าง ก็เพราะผู้หญิงคนนี้ ผมทำได้แล้วครับแม่
ขอยืนหยัดสู้ไปกับคุณ Samsung Hero